ป่าไม้มีความสำคัญต่อทุกชีวิตความร่วมมือในการอนุรักษ์ปกป้องและรักษา เพื่อให้ทรัพยากรคงอยู่อย่างยั่งยืน เป็นความรับผิดชอบร่วมกัน โครงการรักลำน้ำมูลที่ดำเนินการโดยบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ ซี พี เอฟ ตลอด สิบห้า ปีที่ผ่านมาของความร่วมมือระหว่าง ซี พี เอฟ หน่วยงานภาครัฐ และชุมชนในพื้นที่ ร่วมดูแลรักษาลำน้ำมูล ซึ่งเป็นลำน้ำสายหลักของภาคอีสาน ไหลผ่านจังหวัดนครราชสีมา สุรินทร์ บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี โครงการนี้ถือเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาฟื้นฟูป่าต้นน้ำ สร้างความอุดมสมบูรณ์ของแหล่งน้ำ เพื่อให้มีน้ำใช้เพียงพอตลอดทั้งสาย ด้วยกิจกรรมปลูกต้นไม้ เพิ่มพื้นที่สีเขียว ปล่อยพันธุ์ปลา เกิดผลกระทบเชิงบวก ทั้งมิติด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม ชุมชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีแหล่งน้ำที่สะอาด เพื่อใช้ทำมาหากิน เพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำในพื้นที่ ส่งเสริมรายได้สู่ชุมชน ประมงท้องถิ่น สร้างสภาพแวดล้อมที่ดี และยังเป็นการสร้างความมั่นคงทางอาหาร สอดรับกับกลยุทธ์สามเสาหลักสู่ความยั่งยืนของ ซี พี เอฟ คือ อาหารมั่นคง สังคมพึ่งตน ดินน้ำป่าคงอยู่
อื่นก็ขอขอบคุณบริษัท ซี พี เอฟ กรมชลประทาน กรมอุทยานแห่งชาตินะครับ แล้วกรมประมง ร่วมกับอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมา ได้จัดทำโครงการอนุรักษ์ลำน้ำมูลครั้งที่ สิบห้า ซึ่งอำเภอคอนบุรีเป็นต้นน้ำมูลนะครับ ซึ่งหล่อเลี้ยงพี่น้องหลายจังหวัดนะครับ ในภาคอีสาน การรายงานของบริษัท ซี พี เอฟ คือ สิบห้า ครั้งนี้เราได้พื้นที่ปลูกป่าประมาณ หนึ่งร้อย ไร่นะครับ แล้วก็จะมีแผนงานโครงการขยายพื้นที่ไปอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี
ซี พี เอฟ ดำเนินโครงการรักน้ำมูลมาอย่างต่อเนื่อง โดยเรามีเป้าหมายในการเพิ่มพื้นที่ป่า หนึ่งร้อย ไร่ ให้กับอุทยานแห่งชาติทับลาน บนพื้นที่หาดจอมทอง ในส่วนของพันไม้ เราดำเนินโครงการร่วมกันกับกรมป่าไม้และอุทยานแห่งชาติทับลาน ในการสร้างความสมดุล สร้างความหลากหลายทางชีวภาพให้กับพื้นที่ เพื่อใช้ในการกักเก็บก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ในส่วนพันธุ์ปลา เราทำงานร่วมกันกับกรมประมง ในการเพิ่มประชากรสัตว์น้ำในอนาคตครับ
ทางบริษัท ซี พี เอฟ ก็เล็งเห็นความสำคัญนะครับ ก็มาร่วมกับชุมชน
อยากให้มีเรื่อยๆทุกปี
รู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้มาร่วมกิจกรรมฟื้นฟูสภาพแวดล้อมและได้มาปลูกป่าปล่อยปลาค่ะ
นอกจากการปลูกจิตสำนึก สร้างความร่วมมือกับชุมชนในพื้นที่ อนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ และเขื่อนลำน้ำมูล ให้มีความอุดมสมบูรณ์แล้ว โครงการรักลำน้ำมูลยังเป็นโครงการที่สร้างความตระหนักในการใช้ทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืน ซี พี เอฟ เดินหน้าสานต่อความร่วมมือกับภาครัฐ และชุมชนในพื้นที่ในโครงการนักสืบสายน้ำมาอย่างต่อเนื่อง ด้วยการฝึกปฏิบัติและเรียนรู้วิธีการศึกษาคุณภาพน้ำสร้างความตระหนักด้านการอนุรักษ์ป่าต้นน้ำ ดูแลแหล่งน้ำตลอดสาย ทำให้เยาวชนมีส่วนร่วมรักษาระบบนิเวศของแหล่งน้ำ ดูแลทรัพยากรธรรมชาติให้คงอยู่อย่างยั่งยืน